ความสดใสนะคะของลูกๆนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับลูกๆของเราจากโรงเรียน ศูนย์เด็กวัดคู่เมืองค่ะอายิ้มหน่อยลูกยิ้มหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ เออ
ยังไงยังไง
อายิ้มหน่อยค่ะสายเอวหน่อย
มีจงอางยืนข้างๆกับงูห่วงไข่ประมาณว่าใครแย่งแฟนใครแย่งไปเอาตายสตรีทไม่ให้ใกล้ไม่ให้ชิดเขา
โอ้เบิ่งเอาเรื่องลูกผู้ใดก็ได้
ใครละใครจะกล้ากับเขา เจ้าที่แรงจงแย่งซีน
เออ
เท้าเอววีนตาเขียวปัก ดุ ดุ
อาร์ต สุดยอดมากเลยนะคะเป็นทีมคณะนางสิบสองนะคะนับดูแล้วมีสิบสองคนหนึ่งโหลพอดีแล้วก็มีสามหนุ่มตั้งใจตั้งใจขันยิ้มกับยานติดลูก
ตัวใหญ่
เป็นตอนซ่อนค่ะ
ไป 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 ไปบนใบไม้อ่อน
เอาตะไคร้สิให้จังใดคอยสิไปห้องข่อยยังทีหลัง
ก็นอนแล้วเจ้านอน
อ้าวหมุนตัวหน่อย
แขวนตัวไว้กับดิน นอนนิ่งนานนาน วันและคืนเวียน
น่ารักมากเลยค่ะ
นอนนอนหลับสบาย เจ้าได้เป็นดักแด้
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอเสียงปรบมือขอบคุณคุณครูดนิสราฉลองกิติศักดิ์นะคะ
ครับคุณครูจากโรงเรียนเออโรง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีสว่างอารามนะครับ
ค่ะเป็นการแสดง
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวิภามาศเยื่อใยรับบทเป็นวิธีกรค่ะ มาหาสาวผู้สาวสำน้อย จอดเดินไปบ้านนี้ผู้ซอย ผู้ใดมันไหลขึ้นมาของแท้ เอาขึ้นมาเด้อ
แต่หัวใจ หักหลายก็ยอมให้ตัว สมองหู ว่าใจเจ้านั้นมีเขาตัวตัวแต่หัวใจหลังพบว่าเขากันต้องเสียพุงหัว ก็เลยจึงมาทำตัวไปจอบที่หัวอยู่ในห้อง
เริ่มวางผ่านแล้วนะคะตอนนี้จังหวะเร้าใจขึ้นเรื่อยๆนะคะ ค่ะ รำแม่บท ค่ะ พร้อมแล้วนะคะเชิญค่ะ หลังจากจบการแสดงนะคะเราจะเป็นการประกวดนางนพมาศในรอบที่หนึ่งนะคะ ค่ะเป็นการแสดงที่อ่อนช้อยสวยงามมากเลยนะคะจากโรงเรียนบ้านหนองสองห้องนะคะนำโดยท่านผอ.วิรยูนธรรมอุดมนะคะตอนนี้คณะ